ยิ่งใหญ่ เซ็นทรัลเวิลด์ สงกรานต์ระดับจักรวาล สุดยอดเฟสติวัล แห่นางสงกรานต์จักรวาลครั้งแรกของโลก เชย์นิส ปาลาซิโอส Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ในลุคนางมโหธรเทวี พร้อมจัดงานสงกรานต์ยิ่งใหญ่ที่เซ็นทรัลทุกภาคทั่วประเทศ เซ็นทรัลเวิลด์สร้างปรากฏการณ์ความมันฉลองสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ ชูสงกรานต์ไทยติด Top สิบ สุดยอดเฟสติวัลโลก Brings Thainess to the World ผสมผสานวัฒนธรรม ความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นเข้าไว้ด้วยกัน ในงาน เซ็นทรัลเวิลด์ สงกรานต์เฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ ตอกย้ำหนึ่งเดียวสงกรานต์แลนด์มาร์คระดับโลกใจกลางราชประสงค์ นำเสนอความเป็นไทยทุกมิติสู่สายตาโลก พร้อมเปิดไลน์อัพเทศกาลดนตรีและสาดน้ำมหาบันเทิง กิจกรรมวัฒนธรรมไทยพร้อมการเดินทางสะดวกสบาย ด้วยที่จอดรถมากถึง หกพัน คัน และควบคุมมาตรการความปลอดภัย หนุนไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่คนทั่วโลกต้องการมาเยือน ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็สงกรานต์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เราก็ร่วมร่วมกับพี่เจียวโจยบอยกับแพนบีทำไทยริทึมนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราเอาหมอลำลูกทุ่งมา collab กับฮิปฮอป เราต้องการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเอกลักษณ์ไทยนะฮะมีรำวงนะฮะมีการเต้นเล่นฟ้อนเล็บหลาย ๆ อันเนี่ยเข้ามา combine ด้วยกันนะฮะเพื่อจะทำให้ Thainess เนี่ยไปสู่ the world นั่นเป็นสาเหตุที่เราเชิญ Miss Universe มาเป็น brand ambassador ในการที่จะเป็นตัวหัวหอกในการที่จะทำให้อัตลักษณ์ของไทยตรงนี้เนี่ยไปสู่ทั่วโลกนะครับสงกรานต์ที่เซ็นทรัลพัฒนาทำเนี่ยมันมีจัดทั้งหมดเกือบ ยี่สิบสอง วันนะฮะตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเดือนเมษายนนี้นะครับจัดทั่วประเทศไทยนะฮะมีอีเวนต์กว่า หนึ่งพัน อีเวนต์ทั่วประเทศ แต่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของของเราก็คือว่าที่ที่บอกว่าจะเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการละเล่นต่างๆนี่มีทั้งสาวน้อยตกน้ำนะฮะมีหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องการที่จะเผยแพร่ความเป็นไทยๆเนี่ยให้กับชาวโลกรู้
ถามความรู้สึกเชนิสนิดนึงวันนี้ร่วมงานคาร์นิวัลสงกรานต์
¿Cómo te sientes al estar participando en este evento de Festival de Songkran?
Sawadee
สวัสดีค่ะไทยแลนด์
Thailand. Happy Songkran and Happy New Year, Thailand. It's a pleasure to me visited the first time in Thailand. It for sure be part of the Songkran, be part of you and be your Miss Songkran. Thank you for that. I really enjoyed this moment, and the best part was get wet.
Yes. อ่าคุณเชนิสนะคะก็สุขสันต์สุขวันสงกรานต์นะคะสำหรับทุกๆท่าน แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยค่ะที่คุณเชนิสเนี่ยได้รับเชิญนะคะมาร่วมในงานสงกรานต์เป็นครั้งแรกและคือถือว่าเป็นงานปีใหม่ของไทยด้วยนะคะถือเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ถึงแม้อากาศจะร้อนเซนิสก็สู้สุดใจเลยเป็นไงบ้าง
A pesar de hacer mucho calor, así que te animas, ¿no?
ฮะ
Yeah, for sure. The weather remind me of my country, Nicaragua, Central America, and the most part of, s- of Latin America. So for sure, the weather, you know, was uh, something that made me mad. Um, uh, I I really, really appreciate this opportunity, and I really, really enjoy be part of the Songkran and enjoy with all the Thailand people.
ค่ะ อากาศนะคะในเมืองไทยก็มีความคล้ายคลึงกับประเทศบ้านเกิดของคุณเชนิสมากๆเลยคือประเทศนิการากัวนะคะแล้วก็เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิภาคเอ่อเซ็นทรัลอเมริกานะคะอเมริกากลางเพราะฉะนั้นแล้วอากาศไม่ใช่เอ่อปัญหาสำหรับเธอนะคะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือสิ่งที่เธอได้มาร่วมสนุกพร้อมๆกับเอ่อประชาชนชาวไทยทุกคนในงานสงกรานต์ครั้งนี้ค่ะ
อ๋อ
อย่างชุดวันนี้จัดเต็มมากนี่คือครั้งแรกใช่ไหมคะในการแบบแต่ง เต็ม
Y su vestido hoy, así es la primera vez también que se te viste así, ¿no?
Es la primera vez que utilizo un traje oficial tailandés y me siento muy honrada de vestir como ustedes y hacerme parte de su hermosa cultura.
และนี่คือครั้งแรกของคุณเชนิสนะคะที่ได้จะสวมชุดไทยแล้วก็คุณเชนิสรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มีโอกาสสวมชุดที่สวยงามอย่างนี้และอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เอ่อพรั่งพร้อมไปด้วยวัฒนธรรมพร้อมกับคนไทยทุกคนค่ะ
อืม อย่างเชนิสเหลือสงกรานต์อีกสองวันมีแผนไปเที่ยวที่ไหนบ้างฮะ
Es que queda todavía dos días para Festival de Songkran. ¿Tienes planes para, qué planes tienes para, para divertirte?
El primero es iniciar el Miss Songkran agradeciendo por la vida, la salud y el lo hermoso que es Tailandia. Seguimos preparándonos para el Asia Tour y mañana salimos rumbo a China.
ก็คือวันนี้นะคะก็จะ enjoy moment ที่ได้เป็นเอ่อนางสงกรานต์นะคะให้เต็มที่เลยค่ะแล้ววันพรุ่งนี้ค่ะจะต้องเดินทางไปยังประเทศจีนแล้วค่ะน่าเสียดาย
Disfruten por mí.
ก็ขอให้ทุกคนนะคะสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์เผื่อแผ่ให้คุณเชนิสด้วยนะคะ
อันนี้จริงๆคือครั้งแรกที่เขามาร่วมงานสงกรานต์บ้านเราอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวกันหน่อยที่นี่
Así que es ah, tu primera vez, bueno, venir a Festival de Songkran este año. Eh, ¿qué dirías a todo el mundo eh, que venga a visitar a Tailandia, a participar en este festival?
Thailand is a wonderful and beautiful country. Tailandia es un hermoso lugar con maravillosos paisajes, with wonderful views. Really, really gonna enjoy this moment in Thailand and Songkran y recibir este hermoso nuevo año.
ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม เป็นประเทศที่มีทัศนียภาพที่งดงามมากๆนะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ได้มาร่วมกับเอ่อเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
อ่
สุดท้ายอยากให้ท่านดอกเตอร์
ผู้บริหารฟังหน่อยค่ะ
ฝากหน่อยฮะอีกวันหนึ่ง
กับ เซ็นทรัลเองก็มีความภูมิใจนะฮะที่ได้เชิญมิสเชนิสที่เป็นนางสงกรานต์จักรวาลเนี่ยตัวแทนที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะฮะจริงๆแล้วเราต้องการให้ Water Festival ของเราเนี่ยเป็น festival ระดับโลกนะฮะแล้วก็มีความดีใจที่ได้ร่วมมือกับทางพี่โจโจอี้บอยเนี่ยในการเอาวัฒนธรรมไทยในหลาย ๆ อย่างเนี่ยมา collab กับฮิปฮอปเพื่อทำให้ ดนตรีไทย entertainment ไทย culture ไทยเนี่ยไปสู่สายตาชาวโลก ก็เซ็นทรัลก็มีความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาร่วมสนุกกัน แล้วก็ อบอวลด้วยวัฒนธรรมแบบไทยๆ แล้วก็การละเล่นแบบไทยๆ รวมถึง entertainment ฮิปฮอปที่เป็นดนตรีของฝรั่งเนี่ยเข้ามานะอันนี้ก็เชิญชวนทุกท่าน แล้วก็เราก็อยากจะบอกว่าเรามีศูนย์การค้ากว่า สี่สิบสอง แห่งในทั่วประเทศนะฮะในการที่เชิญชวนทุกท่านมาที่เซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ
อืมอย่างปีนี้ถ้าใครพลาดปีหน้ามาลองกันได้นะคะ
ปีหน้าเนี่ยเราก็จะทำธีมงานนี้เนี่ยให้ขยายขึ้นให้เป็นระดับโลกอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็คิดกับคุยกับพี่โจแล้วนะฮะว่าคอนเซปต์ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ที่ที่ดีในการที่จะเผยแพร่ความเป็นไทยๆของเราเนี่ยให้กับชาวโลกได้เห็น
สนุกสนานเหมือนเดิม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ยินดีที่วันนี้มิคุณเชนิสเนี่ยได้เข้ามาเป็น brand ambassador ของเราในการที่ช่วยเผยแพร่ตรงนี้ให้กับชาวโลกครับ
แสดงว่าปีหน้ายิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนฮะ
ครับได้
เอออย่างเชนิสปีนี้ได้ลองแล้วปีหน้า มีมีโอกาสไหมคะจะมาเที่ยวอีกไหม
Y bueno, este año es tu primera vez, a ver si el año que viene puede venir también.
For sure, for sure. I'm come back to Thailand.
เออ
It's my home in Asia, and thank you for that, for that beautiful welcome and here, and make me feel not only me, the all Miss Universe team like home. Thank you, ขอบคุณค่ะ Thailand.
คุณเจนิสบอกว่าอยากจะมาแน่นอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าได้มีโอกาสแล้วก็ต้องขอบคุณเมืองไทยมากๆเลยทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ใช่เฉพาะเอ่อตัวเธอเองที่ขอบคุณก็คือทั้งทีมงาน Miss Universe ที่มาพร้อมกันกับเธอด้วยค่ะ ก็ขอบคุณด้วย